สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็กลับมาพบกับครูเจนอีกเช่นเคยนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์นะคะ รายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และวันนี้นะคะ หัวข้อที่ครูเจนจะมาสอนก็คือ การเปรียบเทียบระยะเวลาค่ะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของเรื่องนี้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถอธิบายเกี่ยวกับการเปรียบเทียบระยะเวลาได้ 2. นักเรียนสามารถเปรียบเทียบระยะเวลาได้ถูกต้อง และ 3. นักเรียนมีความมุ่งมั่นในการทำงาน และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดในการเรียนเรื่องต่อไป เรามาเข้าสู่เนื้อหาในการเปรียบเทียบระยะเวลากันเลยนะคะ การเปรียบเทียบระยะเวลานะคะ นักเรียนเรามาดูเนื้อหากันนะคะ ค่ะในสวนสาธารณะแห่งหนึ่งลดาเริ่มเดินในสวนสาธารณะตั้งแต่ 15:45 น.และเลิกเดินในสวนสาธารณะเวลา 16:20 น.และวินเริ่มเดินเวลา 16:10 น.และเลิกเดินเวลา 16:40 น.เขาอยากทราบว่าใครใช้ระยะเวลาในการเดินมากกว่ากัน และมากกว่ากันเท่าไหร่ ซึ่งโจทย์ในข้อนี้นะคะ เขาอยากทราบว่าระหว่างลดาและวินนะคะ ใครใช้ระยะเวลาในการเดินมากกว่ากัน และมากกว่ากันเท่าไหร่นะคะ เรามาดูลดาก่อนเลยค่ะลดานะคะ เริ่มเดินในสวนสาธารณะเวลา 15:45 น.ใช่ไหมคะ และเลิกเดินเวลา 16:45 น.เรามาดูซิว่าตั้งแต่ 15:45 น.ถึง 16:20 น.เนี่ยลดาใช้เวลาในการเดินในสวนสาธารณะกี่ชั่วโมงและกี่นาทีค่ะ จาก 15:45 น.นะคะ ไปจนถึง 16 นาฬิกานะคะ ระหว่าง 15:45 น.ไปถึง 16 นาฬิกานะคะ มันคือ 15 นาที คือใช้เวลา 15 นาทีค่ะ และจาก 16 นาฬิกาไปถึง 16:20 น.นะคะ มาเป็นเวลาทั้งหมด 20 นาทีนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ จาก 15:45 น.จนถึง 16:20 น.นะคะลดาใช้ระยะเวลาเดินในสวนสาธารณะ 35 นาทีค่ะ เรามาดูวินกันบ้างนะคะ วินนะคะเริ่มเดินนะคะตั้งแต่เวลา 16:10 น.และเลิกเดินเวลา 16:40 น.นะคะ เรามาดูสิคะว่าวินใช้ระยะเวลาในการเดินสวนสาธารณะเท่าไหร่นะคะ จาก 16 นาฬิกา 10 นาทีไปจนถึง 16 นาฬิกา 40 นาทีนะคะ 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 10 นาทีถึง 16 นาฬิกา 40 นาทีก็คือ และก็เป็นระยะเวลาทั้งหมด 30 นาทีค่ะ ดังนั้นนะคะ วินใช้ระยะเวลาในการเดินสวนสาธารณะค่ะทั้งหมด 30 นาที แต่โจทย์เขาถามว่า ใครใช้ระยะเวลาในการเดินมากกว่ากันและมากกว่ากันเท่าไหร่นะคะ ระดานะคะใช้ระยะเวลาในการเดินสวนสาธารณะ 35 นาที แต่วินใช้ระยะเวลาในการเดินสวนสาธารณะ 30 นาทีนะคะ ดังนั้นนะคะ ข้อนี้ระดาใช้ระยะเวลาเดินสวนสาธารณะมากกว่าวินทั้งหมด 5 นาทีนั่นเองค่ะ เรามาดูโจทย์กันอีกหนึ่งข้อนะคะ ขบวนรถด่วนพิเศษ 9 ออกจากสถานีกรุงเทพเวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ถึงสถานีนครสวรรค์เวลา 11 นาฬิกา 33 นาที และขบวนรถเร็ว 109 ออกจากสถานีกรุงเทพเวลา 12 นาฬิกา 45 นาที ถึงสถานีนครสวรรค์เวลา 17 นาฬิกา 10 นาที เขาอยากทราบว่า รถไฟขบวนใดใช้ระยะเวลาน้อยกว่าและน้อยกว่ากันเท่าไหร่นะคะ เรามาดูขบวนรถด่วนพิเศษ 9 กันก่อนนะคะ ขบวนรถด่วนพิเศษ 9 ออกจากสถานีกรุงเทพเวลา 8 นาฬิกา 30 นาที และถึงสถานีนครสวรรค์เวลา 11 นาฬิกา 33 นาทีนะคะ เราเปรียบเทียบระยะเวลานะคะ เราจะนับไป 1 ชั่วโมงนะคะ จาก 8 นาฬิกา 30 นาทีไปจนถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ อันนี้ระยะเวลา 1 ชั่วโมงนะคะ จาก 9 นาฬิกา 30 นาทีไปจนถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ อันนี้ก็คือระยะเวลา 1 ชั่วโมงเหมือนกันค่ะ จาก 10 นาฬิกา 30 นาทีไปจนถึง 11 นาฬิกา 30 นาที ระยะเวลา 1 ชั่วโมงค่ะ และจาก 11 นาฬิกา 30 นาทีไปจนถึง 11 นาฬิกา 33 นาที อันนี้ระยะเวลา 3 นาทีนะคะ ดังนั้นขบวนรถด่วนพิเศษ 9 ใช้ระยะเวลาเดินทาง 3 ชั่วโมง 3 นาทีค่ะ เดินทางจากสถานีกรุงเทพนะคะ ถึงสถานีนครสวรรค์นะคะ ทั้งหมด 3 ชั่วโมง 3 นาทีค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูขบวนรถเร็ว 109 กันบ้างค่ะ ขบวนรถเร็ว 109 นะคะ ซึ่งออกจากกรุงเทพเวลา 12:45 น.และถึงสถานีนครสวรรค์เวลา 17:10 น.นะคะ ระหว่างตั้งแต่ 12:45 น.ไปจนถึง 17:10 น.นะคะ ขบวนรถเร็ว 109 เนี่ยใช้ระยะเวลาเดินทางเท่าไหร่เราไปดูกันเลยค่ะ จาก 12:45 น.นะคะ ไปจนถึง 13:45 น.เป็นระยะเวลา 1 ชั่วโมงนะคะ จาก 13:45 น.ไปจนถึง 14:45 น.อันนี้ก็ระยะเวลา 1 ชั่วโมงค่ะ จาก 14:45 น.ไปจนถึง 15:45 น.อันนี้ก็ระยะเวลา 1 ชั่วโมงนะคะ จาก 15:45 น.ไปจนถึง 16:45 น.เป็นระยะเวลา 1 ชั่วโมงค่ะ และจาก 16:45 น.ไปจนถึง 17 นาฬิกานะคะ อันนี้ระยะเวลา 15 นาที และจาก 17 นาฬิกานะคะ จนถึง 17:10 น.อันนี้ระยะเวลา 10 นาทีค่ะ ดังนั้นนะคะ ขบวนรถเร็ว 109 นะคะ ใช้ระยะเวลาเดินทางทั้งหมด 4 ชั่วโมง 25 นาทีค่ะ ส่วนโจทย์เขาถามว่าอยากทราบว่าขบวนรถไฟใดใช้เวลาน้อยกว่ากันและน้อยกว่ากันเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ดังนั้นขบวนรถไฟด่วนพิเศษนะคะใช้ระยะเวลาเดินทางจากกรุงเทพไปถึงนครสวรรค์น้อยกว่าขบวนรถไฟเร็ว 109 ทั้งหมด 1 ชั่วโมง 22 นาทีนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเนื้อหาการเปรียบเทียบระยะเวลาไม่ยากใช่ไหมคะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างสักหนึ่งข้อกันก่อนนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ โจทย์ตัวอย่างข้อนี้นะคะ เขาบอกว่าขบวนรถไฟเร็ว 136 ออกจากสถานีสระบุรีเวลา 15:45 น.ถึงสถานีกรุงเทพเวลา 18:40 น.และขบวนรถไฟธรรมดา 234 นะคะ ออกจากสถานีสระบุรีเวลา 11:51 น.ถึงสถานีกรุงเทพระยะเวลาถึงสถานีกรุงเทพเวลา 14:15 น.เขาถามว่า รถไฟขบวนใดใช้ระยะเวลาในการเดินทางน้อยกว่าและน้อยกว่ากันเท่าไหร่ค่ะ เรามาดูขบวนรถไฟเร็ว 136 กันเลยนะคะ ขบวนรถไฟเร็ว 136 เนี่ยออกจากสถานีสระบุรีเวลา 15:45 น.ใช่ไหมคะ จาก 15:45 นาทีนะคะ และไปถึงสถานีกรุงเทพเนี่ยระยะ เป็นเวลา 18:40 นาทีจาก 15:45 นาทีไปถึง 18:40 นาทีเนี่ย ขบวนรถไฟเร็วใช้ระยะเวลาในการเดินทางกี่ชั่วโมงกี่นาทีเราไปดูกันเลยค่ะ จาก 15:45 นาทีนะคะ ไปจนถึง 16:45 นาทีอันนี้เป็นระยะเวลา 1 ชั่วโมงนะคะ จาก 16:45 นาทีไปจนถึง 17:45 นาทีนะคะ อันนี้ก็เป็นระยะเวลา 1 ชั่วโมงเหมือนกันค่ะ จาก 17:45 นาทีไปจนถึง 18 นาฬิกานะคะ อันนี้เป็นระยะเวลา 15 นาที และ 18 นาฬิกา จนไปจนถึง 18:40 นาทีนะคะ อันนี้เป็นระยะเวลา 40 นาทีค่ะ ดังนั้นนะคะ ขบวนรถไฟเร็ว 136 ใช้ระยะเวลาเดินทางจากสถานีสระบุรี ไปจนถึงสถานีกรุงเทพทั้งหมด 2 ชั่วโมง 55 นาทีนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูขบวนรถไฟธรรมดา 234 กันบ้างนะคะ ขบวนรถไฟธรรมดา 234 ออกจากสถานีสระบุรี ตั้งแต่ 11:51 นาทีนะคะ และไปถึงสถานีกรุงเทพ เวลา 14:15 นาทีเขาอยากทราบว่าขบวนรถไฟขบวนใดใช้ระยะเวลาในการเดินทางน้อยกว่าและน้อยกว่ากันเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ขบวนรถไฟธรรมดานะ ออกจากสถานีสระบุรีนะคะ เวลา 11:51 นาทีนะคะ และถึงสถานีกรุงเทพ 14:15 นาทีเรามาดูว่าจาก 11:51 นาทีไปจนถึง 14:15 นาทีขบวนรถไฟธรรมดา 234 เนี่ยใช้ระยะเวลาเดินทางกี่ชั่วโมงกี่นาทีไปดูกันเลยค่ะ จาก 11:51 นาทีไปจนถึง 12:51 นาทีอันนี้ระยะเวลา 1 ชั่วโมงนะคะ จาก 12:51 นาทีนะคะ ไปจนถึง 13:51 นาทีอันนี้เป็นระยะเวลา 1 ชั่วโมงเหมือนกันค่ะ จาก 13:51 นาทีไปจนถึง 14 นาฬิกานะคะ อันนี้ระยะเวลา 9 นาทีค่ะ และจาก 14 นาฬิกาไปจนถึง 14:15 นาที อันนี้เป็นระยะเวลา 15 นาทีค่ะ ดังนั้นขบวนรถไฟธรรมดา 234 ใช้ระยะเวลาในการเดินทาง จากสระบุรีไปจนถึงสถานีกรุงเทพนะคะ 2 ชั่วโมง 24 นาทีค่ะ และโจทย์ข้อนี้เขาถามว่า รถไฟขบวนใดใช้ระยะเวลาในการเดินทางน้อยกว่า และน้อยกว่ากันเท่าไหร่ค่ะ ดังนั้นข้อนี้นะคะ รถไฟ ขบวนรถไฟธรรมดา 234 ใช้ระยะเวลาเดินทางน้อยกว่าขบวนรถไฟเร็ว 136 ทั้งหมด 31 นาทีนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน เนื้อหาเรื่องการเปรียบเทียบระยะเวลาวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนเข้าใจเนื้อหาของวันนี้แล้ว นักเรียนก็อย่าลืมที่จะกลับไปทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ วันนี้ครูเจนก็ขอจบบทเรียนออนไลน์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากนักเรียนคนใดดูคลิปวิดีโอการสอนของครูเจนไม่ทัน นักเรียนสามารถดูคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่กลุ่มคณิตศาสตร์ โรงเรียนเทศบาล4ชวนะปรีชาอุทิศ ไว้เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะเด็กๆ